ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ก็เย็นแล้วนะครับ แต่ผมอยู่ที่ริมจังหวัดเลยนะคะ อำเภอเชียงคานนะคะ โอเค งั้นไปดูกันเลยนะคะ พระอาทิตย์ตกสวยมากเลยครับ ฝั่งตรงข้ามจะเป็นประเทศลาวนะครับ
ตรงข้ามเนี่ยเหรอลูก
ครับ แล้วที่จริงเขา อ่ะเป็นเมืองหลวงของเมืองของประเทศลาวนะคะ แล้วประเทศลาวเขาเหมือนจะแยกออกไปฝั่งนู้นนะครับ ก็เลยเป็นจุด ท่องเที่ยวประเทศไทยนะครับ งั้นไปดูกันเลยนะครับ
ถ่ายให้มีก็เลยไม่ถ่ายก็ไปถ่ายให้มี
ตอนนี้อากาศเย็นมากเลยนะครับ ตรงนั้นเป็นโรงแรมชมโขงนะครับ อันนี้เป็นร้านอาหาร อิ่มสุข ใช่ค่ะ ร้านอาหารอิ่มสุขนะคะ วิวตรงนี้สวยมากเลยค่ะ มีดอกไม้ขึ้นเต็มเลยค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
ตอนนี้ พูดไปแล้ว
อยู่ที่ไหนครับ
ก็อยู่
ป้าลืมแล้ว
อ๋อ ก็อยู่ที่เชียงคานนะคะ แต่
เชียงคาน
อยู่ที่ถนนคนเดิน
อ๋อ
เชียงคานจังหวัดเลยนะครับ
เชียงคาน จังหวัดเลยนะ
โอเคใช่ค่ะ
โอเค อืม
มีหลายสิ่งที่
ที่มองไปเห็นก็จะมีนะกุ้งเขาเรียกกุ้งเลย
กุ้งแม่น้ำโขงเสียบไม้ค่ะ
กุ้งเสียบใช่ไหมมีปูก็มีนะ
ใช่ค่ะ ปู
มา 20 บาทกุ้งเสียบปู นะไปเราไปก่อนเดี๋ยวเราเข้ามาชิมกันใหม่
มีหนอนอะไรนะคะ
ไหมก็เรียกไหม
อ๋อหนอนไหม
ตัวไหม ตัวไหม
พวกผมเคยกินกันเนาะ อร่อย
<laughs> อร่อยมัน
มันใช่ค่ะ งั้นดูต่อกันเลยนะครับ
ครับผมไป
กลับดีกว่า
3 ไม้ 50ครับ
โอ้
เนี่ยถือว่าทำ
อ๋อ ศูนย์วัฒนธรรมเฉลิมราชวัดศรีคุณเมืองอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยนะคะ งั้นไปดูกันเลยนะคะ โอ้
อันนี้พี่เราตับมาซื้ออะไร
อันนี้ผมมาซื้อพิซซ่าเวียดนามนะคะป้าจ่างเนื้อเนื่องนะคะ พิซซ่าเวียดนามสองอันเลย
อ่ะ
เดี๋ยวมาอุดหนุนใหม่นะคะ นี่นะคะ
เขาเรียกว่าอะไร
พิซซ่าเวียดนามนะครับ
อ่ะโอเค
นั่นนะครับ อุ้ยร้อนไหมครับเนี่ย
มันทางนี้กัน
ร้อนเลยไปดูนี่นี่
มาอยู่ตรงนี้กันนะครับนะครับ ขนาดไหนนะครับ
เอาไหม
ใจเย็นก่อนครับใจเย็นก่อน เดี๋ยวลองกินกันนะครับ
ร้อนอยู่มั้ง
ร้อนร้อนจีเลย
ก็เพิ่งเผ็ด
อุ้ยปะ
ก็คือร้อนร้อนไง เออ
อร่อยอร่อยอร่อย
อร่อยฮะ
อ๋อเหรอคะนะ
ร้อนร้อน
เอามาหา
กินกินอ่ะกิน
นะ
กัดเลยกัดเลยตรงปลาย
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ข้างในไม่ร้อนข้างในไม่ร้อน
แป๊บนึง
เอาไหม
อร่อยครับ ดูนี่ไหม นี่
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เอาเคยมานี่ก่อน โอเค อุ้ย พิซซ่าเวียดนามอะครับ
แล้วมีข้างบนตัวอะไรกัน
เป็นไง
ได้อยู่
กินได้หมดเลย
กินได้หมดเลยครับ ไม่ต้องใคร
เปล่าจริง
เออนะคะ
เอากัดเลยกัดเลย
อร่อยครับกรอบมากเลยครับ
เวอร์ป่ะ
ตากล้องกินด้วยนะคะ เดี๋ยวตากล้องกินดูชิม อร่อยไหมครับ
ขึ้นหอม
มันก็เผาอ่ะ เอาอะไรกันกุ้งมาเลย
เดี๋ยวผมลองกินกุ้งนะคะ กุ้งอร่อยครับไปกันเลยนะครับ
เดินลงมาเดินลงมา เออได้เลยพอ
เขาจีไหม เขาจี อร่อยไหมอร่อยแล้ว
เออใส่ไหมใส่ไหม
เอาไหม แต่มันตัวใหญ่มันแข็งอ่ะ
เอาปะ ปะดูตัวนี้ดิ
ไทยโบราณ
อันนี้เป็นสายไหมนะครับ เลือกสีได้ครับ ผมเอาสีฟ้ากับสีแดงนะครับ
เอาสีอะไรคะ
สีฟ้ากับสีแดงครับ
ว้าว ว้าว
ได้แล้วค่ะ
ขอบคุณครับ นี่นะคะ โอ้
กิน เดี๋ยวได้ครึ่งทาง
แม่ยังไม่ได้กินอะไรเลยนะลูก
ข้าวยังไม่ได้กินอะไรเลย
ตากินเปล่า
เอาวะ ต่อคิว เดี๋ยวเขาต่อให้แต่มาถ่าย
ชอบกินกล้วยหอมกับสังขยาพอดีเอ้ยสังขยาครับเป็นสังขยาสังขยาพอดีเลยนะครับ
ป๊าป๊า
เอาเท่าไหร่เอา30ป่ะ
อืม
ครับสิ
มีเหรียญไหม
339เลยสามไส้เลย
อืม
90 บาทครับอย่างละไส้90โอ้น่ากินมากเลยครับ
โอ้ยนี่ก็อิ่มเลยนะ
ฮะ
อิ่มเลยนะ
ไม่ก็เดินถือไปก่อน
แต่
เพราะเดี๋ยวขึ้นไปกินบนนู้นแหละราดสิ
ราดนมปะ
กล้วยหอมราดนม สังขยาก็ราดนม
อ๋อ
จะมาถ่ายข้างในไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ได้ไหม
ได้อยู่
อืมโอ้น่ากินมากเลยครับ
นี่ก็ไม่
ใส่ถุงฮะ
ว้าว
อืมฮ่าฮ่าฮ่า
โอ้วันนี้น่ากินมากเลยค่ะ
ก็ถือไป
เตี้ยแต่ถือ
เป็นอันนี้เป็นไส้หมูสับใช่ไหมคะ โอเคค่ะ
หมูสับกล้วยหอมสังขยาค่ะน้องอย่างนั้น
ครับอันนี้สังขยา
สังขยาตัวนึง90ค่ะ
ครับครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวครับ
อืมกลิ่นหอมมากเลย
ไม่มีใคร คนเยอะเห็นไหมข้างหลังอะ
ไปกันต่อเลยนะครับ นี้ผมอยู่ที่ตำลืมผัวนะครับ มีผมสั่งตำลืมผัวด้วยนะครับ จะกินแล้วจะลืมผัวนะครับ <laughs> แล้วก็มีตำด็อกแดกเป็นของขึ้นชื่อของที่นี่นะครับ แล้วก็มีอะไรนะคะ
หมี่ผัดหมี่
ผัดหมี่ค่ะ แล้วปีกไก่นะครับ ตอนนี้ได้ของพวกน้ำมาแล้วนะคะ โอเคมาแล้วนะครับ นี่คือตำลืมผัวนะคะ นี่คือตำด็อกแดก เดี๋ยวเหลืออีกเส้นหมี่กับไก่ปีกไก่นะคะ